โอเคค่ะกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะมาอยู่กับ Channel QueenAlice C H กันอีกแล้วนะคะทุกคน โอเค ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะคะในเมื่อทุกคนนะคะทำแล้วนะคะ ก็ให้มาเข้าที่ Roblox นะคะ โอเค วันนี้จะมาสอนปรับเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือปรับในโทรศัพท์นะคะ อี พี ที่แล้วนะคะ สอนในคอมไป อันนี้เรามาสอนปรับในโทรศัพท์นะคะ ทุกคน แล้วก็มากดตรงนี้นะคะ ก็ตรงข้างล่างตรงนี้นะคะ โอเค เราขอหาตัวละครเริ่มต้นก่อนนะคะ เพื่อทุกคนจะได้สอนให้ทุกคนเข้าใจง่ายนะคะ อันนี้คือเราจะเอาเป็นตัวเบคอน มาเริ่มทำใหม่หมดเลยนะคะ โอเคนะคะอันนี้ก็คือเราก็จะได้แล้วนะคะ เป็นตัวเบคอนนะคะคือยังไม่ได้ปรับอะไรเลย เป็นปกตินะคะโอเคแล้วก็เข้าตรง body เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทำตามลูกศรเลยนะคะ ทุกคน โอเค แล้วก็เลื่อนมาหานี้ เปลี่ยนเป็นขาเอ่อของ man นะคะ ก็คือของผู้ชายนั่นเองนะคะ เปลี่ยนเป็นขาอันนี้นั่นเอง มันน่าจะดูอ้วนนิดนึงนะคะ ก็คือเปลี่ยนเป็นอันนี้นะคะ โอเคพอทำได้แล้วนะคะ ก็ ก็มาทำอีกข้างหนึ่งนะคะแบบมาตีอีกข้างหนึ่งให้เหมือนกันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ พอได้แล้วนะคะ ทั้งสองข้างก็มาตรงที่ body ตรงนี้นะคะ ก็คือมาปรับไซส์นะคะ ทุกคน ปรับตามเราได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเอาลงมานะคะ ให้ตัวเล็กๆนะคะ น่ารักนะคะ ก็คือปรับให้มันตัวเล็กลงนะคะ จะได้เหมือนของเรานะคะ อันนี้ตรงนี้เนาะ ปรับแล้วก็ข้างบนก็ประมาณนี้เลย คนจะปรับหรือจะปรับตามเราก็ได้นะคะ มันจะได้เหมือนนะคะ อันนี้เป็น head size นะคะ ก็ปรับให้มันแบบน้อยๆก็ได้ หรือว่าปรับให้ใหญ่ก็ได้ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ที่ปรับไปเมื่อกี้ ก็จะได้เป็นขาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะลองแต่งให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะ ใส่ทรงผม ใส่อะไรลงไปตามที่ทุกคนจะแต่งเลยนะคะ ก็คือลองใส่ดูลองแต่งดูนะคะ จะได้น่ารักน่ารักขึ้น อันนี้คือเรามาปรับขนาดเสร็จแล้วนะคะ ก็คือแต่งตัวได้เลย แล้วแต่ทุกคนว่าจะแต่งเป็นแบบไหนนะคะ โอเค อันนี้เราก็คือเรากำลังจะแต่งตัวนะคะ อันนี้ก็จะแต่งแบบปกติทั่วไปเลยนะคะ ใส่ชุดใส่เสื้อผ้าอะไรแบบนี้นะคะ เออตอนนี้ก็ขออนุญาตแต่งชุดสักแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนก็แต่งไปเลยค่ะตามใจชอบเลยนะคะ ก็เราก็สอนไปแล้วนะคะ ที่ไปปรับนะคะ ก็คือปรับตามได้เลย คือมาใส่ท่าทางเดินนะคะ เหมือนที่เราเคยสอนไปเมื่อคลิปเมื่อกี้นะคะ ก็คือต้องใส่ท่าทางเดินนะคะ สองร้อยห้าสิบ Robux นะคะ ไปหาซื้อได้เลย ชื่อท่าทางว่าทอยอะไรสักอย่างนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นั่นเองนะคะ ก็คือได้เป็นตัวเล็กๆ แล้วก็ขาเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ นี่เลย สองร้อยห้าสิบ นะ ว่าทุกคนชอบท่าไหนก็ใส่ได้เลยนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ ที่เราสอนไปสำหรับใส่ขาอะไรแบบนี้นะคะ โอเค ก็จะประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูว่าเวลาเอ่อแต่งไปแล้วหน้าโปรไฟล์เราเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงนะคะ ทุกคน เดี๋ยวรอสักครู่นึงนะคะ มันกำลังโหลดเนาะ โอเค นี่ก็คือ ไอ ดี เรานะคะ ทุกคนสามารถแอดมาได้นะคะ หรือว่ากดติดตามนะคะ โอเค พอแต่งไปก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นขาของผู้ชายนะคะ อย่าลืมทุกคนก็น่าจะมีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันก็มีมาให้ตอนเริ่มเกมหรือสร้าง ไอ ดี อยู่แล้วนะคะ ขาผู้ชายเนี่ย โอเค น่าจะมีกันทุกคนเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองเข้าเซิร์ฟศาลาพักใจ แล้วก็ให้ไปดูนะคะว่าอ๋อที่เราแต่งไปเมื่อกี้นะคะ มันเป็นยังไงนะคะ มันเท่หรือเปล่า หรือว่าเหมือนที่เราสอนหรือเปล่านะคะ โอเค อันนี้ก็คือเข้ามาแล้วนะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะขาก็จะเป็นแบบที่เราสอนไปเลยนะคะ เหมือนที่ปกคลิปเลยนะคะ ก็คือแบบแต่งเหมือนเดียวกันนะคะ ทุกคนก็ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ทุกคนจะได้เข้าใจว่ามันปรับยังไง แล้วก็ไปปรับตามได้นะคะ เป็นขาแบบนี้นะคะ ทุกคน แต่ถ้าอยากให้เหมือนจริงๆนะคะ ขอย้ำ ขอเป็นท่านี้นะคะ ท่านี้ที่เราให้ดูนะคะ เหมือนในรูปเลยนะคะ ก็คือท่านี้นั่นเอง โอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ หรือว่าจะเอาอีกท่าหนึ่งก็ได้นะคะ ที่คนใช้เยอะหน่อย แต่ว่าราคาแพง โอเค บั๊กค่ะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ มันกำลังบั๊ก โอเค บั๊กหนักมาก โอเค หายบั๊กละ โอเค ก็ท่านี้นะคะ ประมาณหกร้อย Robux มั้ง อืม คนก็ใช้เยอะเหมือนกันนะ พวก emo อะไรแบบเนี้ย โอเค แต่ว่าเราก็ว่าสวยดีนะคะ เป็นท่าซอมบี้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เราด้วยนะคะ แล้วก็จะถึง สามพัน sub แล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ โอเคค่ะ ใครที่ไม่เข้าใจสามารถทักเพจ Facebook ได้เลยนะคะ แล้วก็กดข้ามโฆษณานะคะ เพื่อแบบเป็นกำลังใจสนับสนุนเรานะคะ แล้วก็ใครที่อยาก donate นะคะ donate ได้ที่เบอร์ ทรูมันนี่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็กดติดช่วยกดติดตามให้ถึง สามพัน sub ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใครที่ไม่กดข้ามโฆษณานะคะ ใครสงสัยแล้วก็ใครที่อยากให้เราใส่ผมสอนกันให้นะ สามารถทักเพจได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ
I want you, I want you. The things I wanna do to you.